สวัสดีค่ะ Horo With Sis กลับมาพบกับทุกท่านแล้วนะจ๊ะ รอบนี้มาพร้อมกับดวงรายเดือนของเดือนธันวาคมของชาวราศีตุลจ้า เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าว่าชาวราศีตุลดวงเดือนธันวาคมนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง จะดู 5 เรื่องเหมือนเดิมนะ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และโชคลาภนะจ๊ะ เพราะเรื่องอื่นมันก็ไอ้นี่ก็น่าจะครอบคลุมแล้วเนาะ 5 เรื่องก็ครบแล้วล่ะ โอเคมา เดี๋ยวเรามาเริ่มสับไพ่กันก่อน สามารถอธิษฐานช่วงนี้ได้นะคะ อยากให้ไพ่ขึ้นมาบอกอะไรหรือมีอะไรที่จำเป็นที่ควรจะต้องรู้หรือแก้ไข อธิษฐานขอให้ไพ่ขึ้นมาชัดเจน และจะได้ทำตัวถูกหรือไปต่อได้ถูกว่าจะเอายังไงดีในช่วงเดือนธันวาคมของชาวราศีตุลนะ โอเคมาเรียบร้อย เรามาเริ่มที่เรื่องการงานกันก่อนนะ แอบเบี้ยวนิดนึง ไม่เป็นไรเนาะ โอเค การงานก่อนนะจ๊ะ เรื่องงานก่อน โอเค เอ๊ะ คำไม่รู้ว่าในกล้องในคลิปนี่ มันเสียงมันเข้าหรือเปล่า รู้สึกเหมือนคนเขามาเปิดคอนเสิร์ต มาเปิดอะไรแถวๆเนี้ย ใกล้ๆใกล้ๆบ้าน <laughs> แล้วแบบตอนนี้ที่เปิดอยู่นี่คือประมาณ 5 ทุ่มกว่า แต่เที่ยงคืน <laughs> เขายังไม่เลิกเลย <laughs> โอเคค่ะ มาเริ่มการงานก่อน ช่วงต้นเดือนกลางเดือนการงานดีมากนะ เหมือนกับบางคนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับการชมเชย ทำอะไรก็สำเร็จอย่างรวดเร็วเลยตั้งแต่ต้นเดือนกลางเดือนมาก แบบดีมาก เลิศ คือทำอะไรก็ได้สมหวังหมด บางคนได้รับการโปรโมท บางคนได้แบบว่ารับคำชม บางคนเจ้านายแบบว่าเปลี่ยนตำแหน่งงานหรือให้เนื้องานที่มีการเหมือนกับเรา up level ขึ้นน่ะ มันมี up ขึ้นดีขึ้นอย่างรวดเร็วมากเลยในช่วงกลางเดือน ดีตั้งแต่ต้นเดือนกลางเดือน แต่คราวนี้ช่วงปลายเดือนชาวราศีตุลให้ระวังเพื่อนร่วมงานไว้นิดนึง อาจจะมีคนแบบอิจฉาตาร้อนอยากแทงข้างหลัง เอาเราไปพูดเสียหายๆหรือ discredit กัน คือต่อหน้าคือเราก็กับเรานี่ก็ดีมากเลย แต่ว่าลับหลังเอาเราไปพูดเสียหาย ไปทำให้เหมือนกับคนอื่นมองเราไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ให้ระวังเรื่องเพื่อนร่วมงานนะจ๊ะ มันจะส่งผลกระทบกับงานด้วย ถ้าหากเกิดมีคนประเภทนี้ ดูซิมันจะมีทางแก้หรือควรจะทำยังไงดี แล้วกินระยะเวลานานไหม ต้องแก้ยังไง ไพ่บอกว่าทำอะไรไม่ค่อยได้หรอก เพราะถ้าหากเกิดเราทำมาดีอยู่แล้ว ผลงานมันจะบ่งบอกของตัวเราเอง ผลงานมันจะบอกเองว่า เราเป็นคนตั้งใจทำงาน เราทำทุกอย่างได้โอเคแล้ว เพราะฉะนั้นบางทีมันเหมือนเป็นแค่เสียงนกเสียงกาหมาเห่าหมาหอนเฉยๆ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปใส่ใจ ใส่ใจกับเนื้องานตรงหน้าทำงานให้ดีที่สุด แต่ถ้ามีโอกาสก็ต้องบอกเคลียร์ให้ตัวคนอื่นได้รู้ว่า จริงๆฉันไม่ได้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าชาวราศีตุลเนี่ย ถ้าหากปกติแล้วจะเป็นคนที่ค่อนข้างรักความยุติธรรมอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าราศีตุลก็สัญลักษณ์เขาก็ ตาชั่งใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิดทุกอย่างต้องตรงไปตรงมา แล้วบางคนเขาไม่ชอบไง ไม่ชอบอะไรเงี้ย พอตรงไปตรงมาแล้วแบบไปขัดแข้งขัดขาไปแบบ เหมือนกับเขาเสียประโยชน์ แล้วเขาก็เลยพยายามจะมาทำให้เราเสียประโยชน์มั่ง discredit กัน ให้ระวังในเรื่องเพื่อนร่วมงาน คนที่จะได้ผลประโยชน์ร่วมกับคุณในเรื่องงาน ให้ระวังคนประมาณนี้เอาไว้ แต่คุณจะไม่แทบจะไม่รู้เลยนะ เพราะเบื้องหน้าเขาดูดีมาก <chuckles> เขาโอเคมาก แต่เบื้องหลังเนี่ย โอ๊ย เอาเราไปพูดเสียหายอย่างนั้นอย่างนี้เต็มไปหมดเลย ให้ระวังไว้นิดนึง แต่บางคนก็ไม่เจอนะ ไม่ใช่ว่าบอกมาอย่างนี้แล้ว อุ๊ย ทุกคนจะต้องเจอ เฮ้ย คนนี้หรือเปล่าระแวงไปหมด ก็ไม่ถึงขนาดนั้น มันแล้วแต่คน บางคนอาจจะไปได้แจ็คพอตแบบว่า งานมีอุปสรรคเฉยๆ ไม่ได้เกี่ยวกับคนอะไรมาก ไม่ได้มีเพื่อนร่วมงานนิสัยไม่ดี อาจจะมีอุปสรรคเรื่องอะไรนิดๆหน่อยๆขึ้นมาขลุกขลักให้แบบ โอ๊ยเหนื่อยทำยังไงดีจะแก้ยังไง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอเปิดเพิ่มมาให้แล้วได้9ถ้วยแสดงว่างานทุกอย่างสุดท้ายจะสำเร็จเสร็จสิ้นไปได้ด้วยดี ถ้าหากทำมาดีแล้วยังไงก็ดี งั้นไม่ต้องกังวลนะจ๊ะ โอเค เรื่องงานผ่านเนาะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องการเงินดีกว่า ชาวราศีตุลการเงินจะดีไหมคะ โอเค ว้าว อะไรคะเนี่ย บอกเลยว่าเปิดมาช่วงต้นเดือนคือสดใสมาก The Sun ขึ้นมาผู้รุ่งโรจน์ การเงินคือสว่างสดใสเลิศ อยากได้อะไรได้ อยากซื้ออะไรได้ซื้อ มีเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำ แต่คราวนี้ไม่รู้เกิดเหตุอันใด สะดุดขึ้นมาในช่วงกลางเดือน ยาวไปถึงปลายเดือนเลย ติดขัดเรื่องเงิน อย่าไปค้ำประกันให้ใครช่วงนี้นะ ใครมาขอยืมเงิน ถ้าเป็นไปได้ ถ้าหากเป็นจำนวนที่คุณสามารถตัดใจให้เขาไปได้โดย ทำใจไว้แล้วเขาไม่คืนแน่ๆอะ ก็ให้ได้ แต่ถ้าหากเกิดเป็นจำนวนเยอะมากๆ ขอแนะนำ เลี่ยงดีกว่านะ กรณีถ้าหากเกิดขอยืมสักหมื่นเดี๋ยวสิ้นเดือนคืนอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกเขาไปเลย ฉันให้ได้แค่500 <chuckles> ถ้าหากเราได้แค่ไหนก็บอกเขาไป ฉันให้ได้แค่นั้นต้องเก็บไว้ทำอย่างอื่นเหมือนกัน นะ อธิบายไปด้วยเหตุผล จะไปบอกว่าไม่มีเลยมันก็ไม่ได้ไง ขืนบอกว่าไม่มีเดี๋ยวมันจะกลายเป็นไม่มีจริงๆอะไรอย่างงี้ ก็บอกไปอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นไปได้เลี่ยงนะ อย่าไปค้ำประกันให้ใคร อย่าไปเป็นหนังหน้าไฟ อย่าไปเป็นอะไรที่แบบ ออกตัวแทนในเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ย ไม่เลย ห้ามเลยจ้ะ ห้ามเลย แต่ถ้าหากใครที่ไม่เจอกรณีพวกนี้ คุณอาจจะต้องมีเหตุให้เสียเงินเสียทองเรื่องความเจ็บไข้ได้ป่วย ถ้าไม่ใช่ตัวคุณเองก็คนรอบข้าง คนใกล้ชิด หรือบางคนถ้าบริวาร บางคน บางคนเลี้ยงสัตว์เลี้ยงน้องหมาน้องแมวนี่ให้ระวังเหมือนกันนะ ถ้าหากเกิด มันไม่ได้ไปออกในกรณีแรกที่บอกไปอาจจะออกกรณีหลังคือความเจ็บไข้ได้ป่วยมาเยือน แล้วต้องเสียเงินเสียทองนะ เพราะไพ่ได้5เหรียญ แต่ถ้าหากคุณ ด้วยความที่5เหรียญเวลาขึ้นมาเขาจะมีเหมือนกับแอบบอกแก้เคล็ดนิดนึงว่าคุณไปทำบุญนะกับเกี่ยวกับคนที่เขาไม่มีคนที่เขาไม่มีที่เขาทุพพลภาพอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยพิการตาบอดอะไรอย่างนี้หรือคนยากจนคนที่เขาเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยก็จะดี นะ ไปทำบุญกับพวกเขา คือเอาจริงไม่ต้องทำเยอะก็ได้คือเท่าที่เราไหวแต่ขอให้ทำด้วย ใจรู้สึกอยากจะช่วยเขาจริงๆอ่ะ อะไรที่มันทำด้วยใจอยากจะช่วยเขาจริงๆมันจะได้อานิสงส์ค่อนข้างมากกว่าและเร็วกว่านะ ใจจริงนำหน้าไว้ก่อนแล้วจะดีอันนี้คือไพ่เขาแนะวิธีแก้มาด้วยในหน้าไพ่ โอเคเรื่องการเงินแอบอย่าเพิ่งยังไม่ผ่านแอบเปิดอีกนิดนึง การเงิน ต้องรอให้มันผ่านเดือนธันวาคมไปก่อนแล้วจะเริ่มลืมตาอ้าปากได้ต้องหลังปีใหม่ไปเลยนะหลังช่วงปีใหม่ไป คือถ้าหากช่วงกลางเดือนกับปลายเดือนธันวาเนี่ยมันจะยังลุ่มๆดอนๆอยู่อย่างที่เห็นในหน้าไพ่ก่อนนั้นเนี้ยอันนี้เลยเปิดเสริมให้ถ้าหากผ่านเดือนธันวาไปแล้วมันจะดีขึ้นไหมคือมันจะเริ่มดีขึ้นในเรื่องเงินแต่มันจะถามว่ามันดีมั่นคงไปเลยมันก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นเพราะไพ่ผู้ไม่แน่นอนมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาแต่มันเริ่มดีขึ้นมากกว่าเดิมจากช่วงสิ้นเดือนธันวารอให้พ้นเดือนธันวาไปก่อนการเงินจะเริ่มกระเตื้องขึ้น ทีละนิดทีละนิด ต่อไปเรามาดูเรื่องความรักดีกว่า ความรักชาวราศีตุลนะ โอ้ยังไงเนี่ย <laughs> 10ถ้วยขึ้นมาแต่มีเดวิลขึ้นด้วยนะ แสดงว่าช่วงต้นเดือนความรักสดใส มากๆแบบดีงามมากทำอะไรก็ได้รับคำชื่นชมจากคนที่รักครอบครัวอบอุ่นมีความสุขหรือถ้าหากใครโสดอยู่นะ ก็จะโสดอย่างแฮปปี้มีความสุขเหมือนกับว่าคุณคาดหวังเรื่องความรักอะไรไว้อะส่วนใหญ่จะสมหวังตามนั้นใครอยากโสดได้โสด <laughs> มีไหมคนอยากโสดไม่อยากมีภาระก็จะได้ตามนั้นส่วนใครที่รออยากได้ หวานใจอยากได้แฟนอยากได้คนเข้ามาอาจจะมีคนเข้ามานะแต่ในกรณีที่ถ้ามีคนเข้ามาให้คุณระวังนิดนึงเพราะว่า The Devil ขึ้นนะจ๊ะ ดูให้ดีดูให้ดีใช้ระยะเวลาในการ คบหาพูดคุยเรียนรู้ให้แน่ๆก่อนว่าคนนี้ดีจริงๆหรือเปล่านะแต่ว่าช่วงต้นเดือนนี้ถ้าหากใครมีครอบครัวแล้วจะค่อนข้างดีมาก ใครมีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วมีลูกมีเต้าแล้ว ครอบครัวอบอุ่นมีความสุขมากๆค่ะในช่วงต้นเดือนนะ แต่คราวนี้ให้ระวังช่วงกลางเดือน The Devil ขึ้น นะถ้าหากเกิดยังโสดอยู่ให้ระวังคนที่เข้ามาหน่อยว่าเป็นคนดีจริงเปล่าวะหน้าไหว้หลังหลอกเปล่ามีอะไรแอบแฝงเปล่าหรือเหมือนกับมาหวังผลประโยชน์อะไรหรือเปล่าให้ดูดีๆก่อนนี่สำหรับคนโสดนะแต่ถ้าหากมีคู่มีครอบครัวแล้วให้คุณระวังอารมณ์ที่มันแปรปรวนความใจร้อนความอะไรก็ไม่รู้อะขึ้นขึ้นลงลงของตัวเองหรือคนรอบข้างให้ระวังตรงนี้นิดนึงนะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้พยายาม เลี่ยงการปะทะจะดีที่สุดนะครอบครัวเดียวกันคนรักกันพยายามเลี่ยงการปะทะพยายามประนีประนอมยอมความกันนิดนึงน่าจะดี ช่วงกลางเดือนแย่แค่ช่วงกลางเดือนแป๊บเดียวเดี๋ยวพอปลายเดือนก็จะดีแล้วนะกลับมาแฮปปี้มีความสุข มาเป็นเหมือนไพ่พระราชาถือถ้วยทุกอย่างจะเริ่มเหมือนกับเข้าที่เข้าทางรับมีการประนีประนอมยอมความอะไรกันเกิดขึ้นหรือถ้าหากใครที่มีคนเข้ามาในช่วงนี้ช่วงปลายเดือนน่าสนใจนะน่าสนใจค่อนข้างน่าสนใจพอสมควร แต่ อาจจะเจอคนเจ้าชู้ได้อยู่เหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่แน่บางทีอาจจะเป็นแค่บุคลิกของเขาอะไรอย่างนี้แต่ลึกๆแล้วไม่ได้มีอะไรแต่ถ้าหากคนที่เข้ามาช่วงกลางเดือนเนี่ยระวังถ้าเข้ามาช่วงปลายเดือนน่าลุ้นได้สำหรับคนโสดนะแต่ถ้าหากใครไม่สนใจพวกนี้เลยก็โอเคไม่เป็นไรคุณก็แฮปปี้มีความสุขกับชีวิตโสดของคุณก็ได้ ส่วนถ้าหากใครที่แต่งงานแล้วมีคู่แล้วไพ่ใบนี้ขึ้นมาจะค่อนข้างมีความสุขพอสมควรโดยเฉพาะถ้าหากเกิด คุณเป็นผู้หญิง ฝ่ายชายก็จะ treat คุณดีมากเลยมีความโรแมนติกในช่วงปลายเดือนแต่ถ้าหากคุณเป็นผู้ชายก็จะเหมือนกับมีความสุขกับการ อยู่กับคนที่รักอยู่กับครอบครัวเราได้ทำอะไรให้เขาอะไรอย่างเงี้ยแต่พูดตรงๆว่ามีความสุข มีความสุขมากๆในช่วงปลายเดือนค่อนข้างโอเคจะมีการดูแลกันและการประนีประนอมคุยกันกระนุ้งกระนิ่งค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยในช่วงปลายเดือนนะจ๊ะ โอเคความรักผ่านเราไปดูสุขภาพกันดีกว่า สุขภาพ โอ้มาเร็วสุขภาพดีนะดีไหมดีสิ สุขภาพดีมากจริงด้วย ผู้บรรลุสัจธรรมขึ้น The Wheel of Fortune เลยแต่ที่ ต้องระวังมีแค่ช่วงต้นเดือนเพราะว่าได้6ดาบมาแต่ถามว่าร้ายแรงไหมไม่ร้ายแรงมันเป็นโรคภัยไข้เจ็บเล็กๆน้อยๆที่ทำให้คุณรำคาญใจมากกว่าแต่ว่ามันไม่ได้ร้ายแรงอะไรอาจจะเป็นบางคน เหมือนกับเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วอะไรนิดๆหน่อยๆบางคนเป็นเกี่ยวกับพวกไซนัสน้ำมูกหรือภูมิแพ้อะไรบางอย่าง แล้วเหมือนกับมันก็เป็นของมันปกติอย่างนี้แต่ว่ามันไม่ได้ร้ายแรงบทจะเกิดอะไรขึ้นมาก็เกิดขึ้นมาบทจะจามจะไอจะอะไรมันก็เป็นผงเป็นผื่นหายใจไม่ออกคัดจมูกอะไรอย่างเงี้ย มันก็เกิดขึ้นมาแต่ว่า อาการมันไม่ได้รุนแรง มันพอประคับประคองไปได้ มันไม่ได้เป็นอะไรมาก เพียงแต่น่ารำคาญ คุณจะรำคาญ แต่ช่วงกลางเดือนปลายเดือนสุขภาพดีมาก โรคภัยไข้เจ็บน่าจะไม่ได้มาเบียดเบียนคุณในช่วงนี้นะ สุขภาพดีสุดๆไปเลย โดยเฉพาะช่วงกลางเดือนเนี่ย บางคนนะ ถ้าหากเคยป่วยหรือมีปัญหาอะไรอยู่เรื่องสุขภาพ ช่วงเนี้ย ช่วงกลางเดือนเนี้ย จะเป็นช่วงที่เหมือนกับว่า คุณน่าจะได้พบอะไรบางอย่าง วิธีการดูแลตัวเองหรือตัวยาใหม่ๆ หรือว่า ได้รู้เหมือนเป็นภูมิปัญญาอะไร ได้รับมาได้รู้มา แล้วคุณเอามาดูแลตัวเองต่อ ดูแลคนรอบข้างต่อ แล้วกลายเป็นว่า เฮ้ย วิธีนี้มันดีนี่หว่า วิธีนี้มัน เอ้ย สุขภาพเราดีขึ้นนะ เราไม่ได้ป่วยอย่างที่เคยเป็นและ อาการมันโอเค แล้วก็จะดีไปถึงปลายเดือนเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นพอมีไพ่นี้ขึ้นมาในตำแหน่งสุขภาพนะ แนะนำนะ แล้วคือไพ่ใบนี้ก็ขึ้นมาด้วย คู่กัน คุณไปทำบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้นะ ถ้าหากอยากแก้เคล็ดอะไรอย่างนี้ อยากเหมือนกับเจ็บไข้ได้ป่วยน้อยลง จะบอกว่าไม่เจ็บไข้ได้ป่วยเลยก็ไม่ได้ มันฝืนสัจธรรมความจริงนะ แต่ว่าด้วยความที่ ถ้าหากคุณได้ทำบุญกับ โรงพยาบาลสงฆ์เนี่ย คือบอกเลยกับหมู่สงฆ์อะเนาะ อานิสงส์สูงมาก เยอะมาก แล้วบางทีกลับมารวดเร็ว มากๆ ความป่วยไข้ อาจจะทุเลา หรือบางคนก็แทบจะไม่มีเลย อันนี้เป็นทริค อันนี้เป็นอะไรที่แบบว่า เอามาเหมือนกับ บอกเล่าให้ฟัง เพราะว่าเคยเจอกรณีที่แบบ ป่วยกระสอบกระแสเลยนะ แล้ว เนี่ยไปทำแบบเนี้ย ทุกเดือนทุกอาทิตย์เลย ทีละนิดทีละหน่อยไม่ได้เยอะ จากที่ป่วยๆอยู่ เหมือนกับ บุญหนุนนำไปเจอคุณหมอที่ดี ไปเจอวิธีการรักษาที่ดีที่ถูกโรคกัน อาการทุเลาบางคนหาย อันนี้คือเล่าให้ฟังเฉยๆนะว่ามีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วแต่เลยจ้า แต่ถ้าใครที่นับถือศาสนาอื่น คุณ ไปทำ กับ คนที่คุณรู้สึกเคารพรักนับถืออย่างนี้ก็ได้ หรือไปสถานทำบุญกับสถานพยาบาล หรือที่ที่เขามีเปิดรับบริจาค ในเรื่องเกี่ยวกับ ผู้ป่วย อะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ตามโรงพยาบาลเขามีอยู่แล้วนะ เปิดรับให้คุณไปบริจาคให้ได้เพื่อสนับสนุนค่าใช้จ่ายของคนที่เขาไม่มีอะไรอย่างเงี้ย เน้นทำบุญกับโรงพยาบาลกับคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วจะโอเคนะ อันนี้เล่าให้ฟังในตำแหน่งสุขภาพนะ ชาวราศีตุล ปกติชาวราศีตุลก็ค่อนข้างที่จะชอบ ทำบุญช่วยเหลือคนอยู่แล้วแบบ ไม่นิ่งนอนใจอ่ะ ก็น่าจะได้ทำอยู่แล้ว เพียงแต่อันนี้แบบว่าเสริมขึ้นมาอีกหน่อย เป็นกรณีพิเศษ โอเค สุขภาพผ่านเราไปดูเรื่องโชคลาภกันดีกว่า โชคลาภ <laughs> ถ้าเป็นไปได้ไม่ต้องเสี่ยงดีกว่านะ เพราะว่าช่วงโชคลาภเนี่ย ระยะเวลาที่มีสิทธิ์จะได้ มันจะมีแค่ช่วงต้นเดือน แป๊บเดียว ที่จะได้เฮฮาปาร์ตี้ แล้วคือส่วนใหญ่โชคลาภมันจะไม่ค่อยเป็นเงินอะ จะเป็นลาภปาก <laughs> จะได้ของกินอร่อย หรือมีคนชวนไปกินข้าวอร่อย มื้ออร่อยไปงานปาร์ตี้ คือส่วนใหญ่จะได้ออกแนวไปเฉลิมฉลองมากกว่า โชคลาภคือคนพาไปเที่ยว พาไปกิน พาไปอะไรแบบเนี้ย มามีคนเลี้ยงข้าว มีคนเลี้ยงน้ำเลี้ยงหนม ประมาณเนี้ย โชคลาภลาภปาก เป็นของกินซะมากกว่านะจ๊ะ โอเค ส่วนกลางเดือนบอกเลยเห็นหน้าไพ่ก็รู้แล้วไม่มีแน่นอน ไม่ต้องไปเสี่ยง ไม่ต้องไปอะไรทั้งสิ้นทั้งนั้นจะไม่มี ส่วนปลายเดือน ก็เนี่ย <laughs> ผู้หลงตัวเอง The Fool ขึ้นก็อย่าเลย ไม่มี <laughs> ไม่มี ยกเว้น มีข้อยกเว้น ยกเว้นใครที่ทำในสายอาชีพที่มีการเหมือนกับต้อง entertain อะ หรือมีการท่องเที่ยวเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นไกด์ เป็นมัคคุเทศก์ หรือมีอาชีพที่แบบให้ความบันเทิงอะไรแบบเนี้ย จะดี จะได้ จะมีโชคมีลาภเข้ามา ถ้าหากทำสายอาชีพพวกนี้นะ ได้โชคได้ลาภนะจ๊ะ โอเค เรียบร้อย แต่สายอาชีพอื่นไม่ค่อยมีนะ บอกไว้ก่อน โอเค โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว ชาวราศีตุลนะ ดูจบครบทุกเรื่อง โอเคจ้า ชอบกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ได้นะคะ สำหรับถ้าหากใครมีเพื่อนราศีตุลราศีเดียวกัน กดแชร์ได้เลย แล้วก็อยากติชมอะไร คอมเมนต์ไว้ได้ค่ะ สำหรับรอบนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ